เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณหนุ่ยครับ คุณหนุ่ยเล่าว่า ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนเชื่อเรื่องผี เพราะในชีวิตของผม ผมเคยเจอผีมาครั้งหนึ่ง ถึงจะเป็นแค่ครั้งเดียว แต่ทุกอย่างยังคงติดตาและอยู่ในใจของผมมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าการเจอผีในครั้งนั้น มันไม่ใช่แค่การรู้สึกไปเอง หรือแค่เห็นแวบๆ แต่มันเป็นการเห็นชัดๆเต็มสองตาและได้พูดคุยสนทนากับดวงวิญญาณนั้นด้วย พอนึกขึ้นมาทีไรก็ทำให้รู้สึกขนหัวลุกตลอด ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวที่ผมได้ไปพบเจอมา ผมขออธิบายบริบทโดยรอบอย่างคร่าวๆก่อนว่า บ้านของผมเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ส่วนชั้นบนเป็นไม้ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านแถบชนบท เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกัน หรือบ้านอยู่ในละแวกเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นญาติพี่น้องกัน จึงเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เพียงแต่อยู่บ้านคนละหลังเท่านั้น ดังนั้นแล้วเวลากินข้าวกลางวัน แต่ละบ้านก็มักจะมานั่งกินข้าวด้วยกัน เอากับข้าวกับปลามาแบ่งกัน เป็นอย่างนี้เรื่อยมาตั้งแต่ผมจำความได้ ที่หน้าบ้านของผมจะมีศาลาเล็กๆ ที่พ่อของผมเป็นคนสร้างขึ้นเองกับมืออยู่หลังหนึ่ง พื้นของศาลาเป็นพื้นไม้ ซึ่งยกสูงจากพื้นดินประมาณครึ่งเมตร หลังคามุงด้วยสังกะสี ใช้หลบแดดหลบฝนได้ และศาลาหลังนี้แหละที่พวกเราใช้เป็นสถานที่กินข้าวร่วมกัน นอกจากนี้ยังมีเปลยวนผูกไว้ที่เสาของศาลานั้นสำหรับนอนเล่นด้วย ผมเองก็ชอบไปงีบหลับอยู่ที่เปลยวนนั้นอยู่บ่อยๆ เคยมีครั้งหนึ่งที่ผมกลับมาจากโรงเรียน คือซ้อมกีฬามาเหนื่อยๆ กลับมาถึงบ้านตอนห้าโมงเย็น หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็มานั่งเล่นที่เปลยวน ฟังผู้ใหญ่นั่งคุยกันเรื่องฝนฟ้าอากาศ คราวนี้ผมหลับตาลงประมาณว่าพักสายตา แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ป้าของผมก็ตีขาผมเพี้ยหนึ่ง พร้อมกับบอกว่า อย่านอนอย่านอน ไปหาเดินเล่น ไม่ก็ไปช่วยแม่ทำกับข้าวนั่นไป ด้วยความง่วง ปนกับเหนื่อย ก็เลยต่อปากต่อคำกับป้าไปว่า เอา ก็คนง่วง ไม่ให้นอนได้ไง ไปเดินเล่น ไปช่วยแม่ทำกับข้าวมันจะหายง่วงหรอ ป้าก็พูดไปเรื่อย จากนั้นป้าก็บอกกับผมว่า มันจะค่ำมืดแล้ว โบราณเขาไม่ให้นอนตอนผีตากผ้าอ้อม เดี๋ยวผีจะมาเอาไปอยู่ด้วย จากที่ง่วงๆอยู่ก็หูผึ่งขึ้นมาทันที จนต้องถามป้าว่าทำไมต้องผีตากผ้าอ้อม และทำไมถึงห้ามนอน ตอนนั้นก็ได้คำตอบมาว่า ผีตากผ้าอ้อมเป็นคำเรียกเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ช่วงที่ท้องฟ้าเป็นสีแดงส้มปนสีน้ำเงินนั่นแหละ คนโบราณเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกมนุษย์กับโลกหลังความตายเชื่อมหากัน ทำให้ผีมายังโลกมนุษย์ได้ และผีตายทั้งกลมก็จะออกมาตากผ้าอ้อมให้ลูกในเวลานี้ ผมขอย้ำว่าเป็นความเชื่อที่ป้าผมเล่าให้ฟัง ผมจึงไม่สามารถยืนยันได้ว่าที่มาของคำว่าผีตากผ้าอ้อมนั้น มีที่มาอย่างที่ป้าผมเล่าจริงหรือเปล่า และการนอนในช่วงเวลานี้จะทำให้วิญญาณออกจากร่างได้ง่าย อาจทำให้ไหลตาย หรือไม่ก็ถูกผีอำ พอได้ยินอย่างนั้นผมก็ลุกขึ้นไปช่วยแม่ทำกับข้าวในทันที ด้วยความสงสัย ผมเคยไปอ่านเจอตำรา เรื่องของช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมที่อธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ดังนั้นการนอนในช่วงเวลานี้อาจทำให้เวลาตื่นขึ้นมาแล้วเกิดเวียนหัว ปวดหัว และทำให้เวลากลางคืนนอนหลับยาก ประมาณนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับผีหรือวิญญาณ แต่ผมก็ไม่กล้านอนในช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมอีกเลย กระทั่งในฤดูหนาวของปีหนึ่ง ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นม ห้า หลังจากที่ผมกินข้าวเที่ยงร่วมกันกับญาติพี่น้องเสร็จเรียบร้อย ผมก็ทิ้งตัวลงนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่เปลยวน พ่อกับแม่ผมก็นั่งคุยกับลุงป้าน้าอาที่ศาลา พอหนังท้องตึง หนังตามันก็หย่อนเป็นธรรมดา สักพักหนึ่ง ผมก็วางโทรศัพท์ลงที่พื้นแล้วก็หลับไป ผมรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาอีกทีท้องฟ้าก็เริ่มสลัวๆแล้ว ผมได้กลิ่นหอมของกับข้าวโชยมา ไม่รู้ว่ามาจากบ้านหลังไหน แต่คิดว่าอีกไม่นานแม่ผมก็คงจะตะโกนเรียกผมให้ไปกินข้าว ผมที่ยังอยู่ในอาการงัวเงียก็เอามือควานหาโทรศัพท์ที่พื้น พอจับโทรศัพท์ได้ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูนาฬิกา ผมจำได้ดีเลยว่าตอนนั้นเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที ด้วยความที่มันเป็นฤดูหนาว พอลมพัดมาปะทะตัวก็ทำเอาขนลุกตั้งได้เหมือนกัน ผมลุกขึ้นนั่งกะจะเดินกลับเข้าบ้าน จังหวะนั้นสายตาผมก็เหลือบไปเห็นว่ามีคนกำลังนั่งอยู่ จู่ๆคำพูดของป้าก็แวบเข้ามาในหัวของผม เวลาผีตากผ้าอ้อมเป็นเวลาที่ผีจะมายังโลกมนุษย์ ทีแรกก็ตกใจสะดุ้งอยู่เหมือนกัน เพราะคิดว่าตัวเองเห็นผี แต่พอจ้องดีๆแล้วเห็นว่าเป็นน้าเขียว ผมก็เลยใจชื้นขึ้นมา น้าเขียวเป็นน้องชายแท้ๆของแม่ เป็นลูกชายคนสุดท้องของตากับยาย มีนิสัยเกเร จนทำให้เรียนไม่จบ เพิ่งจะมารู้จักทำมาหากินเป็นผู้เป็นคนได้ไม่นานนี้เอง ซึ่งในแต่ละวันก็จะเห็นน้าเขียวถืออุปกรณ์ออกไปหาปูหาปลา กว่าจะกลับเข้าบ้านมาก็ดึกดื่น วันนี้แปลกที่น้าเขียวอยู่บ้าน ผมก็เลยถามไปว่า อ้าวน้าเขียว วันนี้ไม่ออกไปหาปลาหรอ น้าเขียวยังคงนั่งหันหลังให้ผม แต่ก็ตอบกลับมาว่า ไม่ไปหรอก วันนี้เหนื่อย ผมก็เลยบอกกับน้าเขียวไปว่าถ้าเหนื่อยก็พักผ่อน และผมก็ชวนน้าเขียวไปกินข้าวเย็นที่บ้านด้วยกัน ขณะที่ผมกำลังพยุงตัวลุกขึ้นจากเปลก็มีเสียงรถพยาบาลดังแว่วมา เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่ารถพยาบาลกำลังมุ่งตรงมาทางผมยังไงอย่างนั้น ผมพูดขึ้นว่า มีใครเป็นอะไรวะเนี่ยตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนพูดผมไม่ได้คิดอะไรจริงๆนี่แหละที่เขาเรียกกันว่าพูดไม่คิด คือไม่ได้มีเจตนาที่จะแช่งชักหักกระดูกใครเขาหรอก แต่ปากพล่อย ซึ่งพอผมพูดจบ น้าเขียวก็พูดขึ้นว่า ตาย คำพูดของน้าเขียว ทำให้ผมรู้สึกขนลุก แล้วก็ใจหวิวอย่างบอกไม่ถูก รถพยาบาลวิ่งผ่านหน้าบ้านของผมไปจอดที่บ้านของน้าเขียว ผมก็เลยร้องเฮ้ยขึ้นเสียงดัง พร้อมทั้งบอกน้าเขียวว่า น้าเขียวใครเป็นอะไรหรือเปล่า ตอนนั้นผมคิดว่าน้าลี เมียของน้าเขียวต้องเป็นอะไรแน่ๆ เพราะบ้านหลังนั้นมีแค่น้าลีกับน้าเขียวอยู่ด้วยกันสองคน ผมลุกขึ้นจากเปลรีบลงจากศาลา แล้วหันมามองน้าเขียวเพื่อชวนไปดูด้วยกัน แต่น้าเขียวกลับนั่งนิ่ง ผมก็วิ่งไปดู ทั้งพ่อแม่ ลุงป้าของผม เดินออกมาจากบ้านของน้าเขียว ผมก็ถามไปว่า แม่ใครเป็นอะไร แม่ตอบกลับมาว่า ไอ้เขียวมันนอนตัวแข็งอยู่ในบ้าน ลุงเองก็เลยโทรเรียกรถโรงพยาบาล พอได้ยินแบบนั้น ผมนี่ใจสั่นทำอะไรไม่ถูก หันไปมองที่ศาลาทันที น้าเขียวยังนั่งอยู่ตรงนั้น สายตาจ้องมาที่ผม ผมหันกลับไปถามย้ำอีกครั้ง น้าเขียวเหรอน้าลี แม่ตอบเสียงดังฟังชัดว่าเป็นน้าเขียว ผมก็หันกลับไปมองที่ศาลาอีกครั้งแต่ไม่เห็นน้าเขียวนั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเดินออกมาและโทรศัพท์ประสานไปยังตำรวจกับรถกู้ภัย ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้ได้ว่าน้าเขียวตายแล้ว สักพักตำรวจก็มา รถกู้ภัยก็ตามมาติดๆไม่นานนักร่างของน้าเขียวก็ถูกหามออกมาในสภาพถูกคลุมด้วยผ้าขาว จากนั้นก็นำร่างขึ้นรถกู้ภัยออกไป เนื่องจากเหตุเกิดตอนค่ำมืดแล้ว ดังนั้นศพของน้าเขียวจึงถูกนำไปเก็บไว้ที่นิติเวชของโรงพยาบาลเพื่อรอการพิสูจน์สาเหตุการตายก่อน ค่ำวันนั้นทุกคนมานั่งรวมตัวที่บ้านของผม แม่จัดแจงทำข้าวไข่เจียวให้ทุกคนคนละจาน ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในครัว ผมก็เล่าเรื่องที่ผมเจอให้ทุกคนฟัง ทุกคนก็ต่างขนลุกขนพองกันหมด จู่ๆหมาที่บ้านของผมมันก็หอนขึ้นเสียงโหยหวน วินาทีนั้นเด็กๆเริ่มร้องไห้โฮ แต่ละคนก็มองหน้ากัน ผมพูดขึ้นมาว่า แม่ตอนที่หนุ่ยตื่นมาเจอน้าเขียวหนุ่ยชวนน้าเขียวมากินข้าวด้วย แม่ของผมก็เลยตะโกนขึ้นว่า ไอ้เขียว เอ็งอย่ามาทำให้ลูกหลานกลัวนะมึงกูจะทำบุญทำทานไปให้ มึงกินข้าวเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้ว พอแม่พูดจบหมาก็หยุดหอนทันที คืนนั้นทุกคนมานอนรวมกันที่บ้านของผม อันที่จริงแล้วแทบจะไม่มีใครนอนเลย ทุกคนนั่งคุยกันตลอดทั้งคืน ผมเองก็เผลอหลับไปตอนเกือบสว่าง เช้าวันรุ่งขึ้นนารีลุงป้าก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปติดต่อขอรับศพของน้าเขียวกลับมาที่บ้าน พ่อแม่ผมลูกหลานญาติพี่น้องคนอื่นๆและชาวบ้าน ก็มาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ที่บ้านของน้าเขียว ประมาณสักสิบโมง รถของลุงก็ขับเข้ามาพร้อมกับโลงศพที่มีร่างของน้าเขียวบรรจุอยู่ข้างใน ผมก็ไปช่วยยกโลงมาใส่ในโลงเย็น ทุกคนก็ช่วยกันจัดสถานที่ พอตกเย็นก็นิมนต์พระมาสวดทำพิธีทางศาสนาตามปกติ หลังจากที่ฟังสวดเสร็จ ผมก็กลับเข้าบ้านกับพ่อแม่ ประมาณสักสามทุ่ม ป้าก็เดินมาเรียกแม่ให้ไปนอนเฝ้าหน้าศพเป็นเพื่อนกัน พ่อของผมก็จะออกไปด้วย ผมไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวก็ตามพ่อกับแม่ไป กลางดึกคืนนั้น มีเสียงรถมอไซค์ขับเข้ามา เป็นรถของป้าดวงเจ้าของร้านขายของชำกลางซอย มากับไอ้แม็กลูกชายของแก ซึ่งไอ้แม็กก็เป็นเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันกับผม ป้าดวงเดินเข้ามาในบ้านบอกกับน้าลีว่า ลี มึงได้จุดบุหรี่ให้ผัวมึงไหม น้าลีส่ายหน้า ป้าดวงก็เลยบอกกับน้าลีว่า มันไปหากูถึงบ้านไปขอบุหรี่ พอได้ยินแบบนั้นผมรีบขยับเข้าไปนั่งติดกับแม่ทันที ซึ่งป้าดวงก็เล่าให้ฟังว่า แกปิดร้านเตรียมตัวจะเข้านอนแล้ว จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูเหล็กหน้าร้านดังปึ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 ง แกก็ตะโกนด่า เพราะคิดว่าเป็นขี้เมามาขอซื้อเหล้า แต่เสียงเคาะมันก็ยังไม่หยุด แกก็เลยเดินมาไขกุญแจ พอเลื่อนเปิดประตูขึ้นนิดนึงและถามว่าจะเอาอะไร เสียงตอบกลับมาว่า เอาบุหรี่ ป้าดวงก็เลยก้มไปส่องดูใต้ประตูว่าใครมาซื้อบุหรี่กลางดึก ปรากฏว่าเป็นน้าเขียว ป้าดวงแกก็เลยรีบปิดประตูลงแล้วเอาแม่กุญแจคล้องล็อกประตูทันที แกยืนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก เสียงเคาะปึงปังก็ยังดังอยู่เป็นระยะระยะ ไอ้แม็กก็เดินมาดู พอไอ้แม็กเดินมาดูเห็นป้าดวงยืนตัวสั่นก็เลยถามว่าใครมา ป้าดวงก็เลยบอกว่าไอ้เขียว และทำท่าจุปากให้ไอ้แม็กพูดเบาๆไอ้แม็กมันเป็นคนไม่กลัวผีมันก็เลยตะโกนขึ้นว่า น้าเขียว กลับไปรอที่บ้านนะ เดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้านอย่ามากวนกันแบบนี้ และเสียงเคาะประตูก็หายไปเลย ไอ้แม็กมันก็เลยต้องพาป้าดวงเอาบุหรี่มาส่ง พอได้ฟังเรื่องของป้าดวงกับไอ้แม็กผมนี่แทบอยากจะร้องไห้เพราะกลัวมาก นารีก็จุดบุหรี่ในถาดข้าว แต่ก็น่าแปลกที่ไม่มีกลิ่นบุหรี่เลย ทั้งที่บุหรี่ถูกจุดในบ้าน แถมไฟที่ติดอยู่บนบุหรี่มันลามบนม้วนบุหรี่อย่างรวดเร็วเหมือนมีคนมาสูบบุหรี่อยู่จริงๆนั่นเป็นคืนที่สองที่ผมแทบไม่ได้นอน เรื่องราวความเฮี้ยนของผีหน้าเขียวถูกเล่าต่อๆกันจนดังไปทั้งหมู่บ้าน พอพระสวดเสร็จคืนที่สองชาวบ้านก็รีบทยอยกันกลับไม่อยู่นั่งพูดคุยกันเหมือนคืนแรก ทุกคนต่างก็กลัวว่าจะเจอผีหน้าเขียวกันทั้งนั้น แต่ดีหน่อยที่คืนที่สองไม่มีเรื่องราวอะไรให้ต้องตื่นตกใจ คืนสวดอภิธรรมคืนสุดท้าย ระหว่างที่พระกำลังสวดอยู่นั้น มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ สี่ห้า ขวบมากับพ่อแม่ ซึ่งเป็นเพื่อนของนาลีที่มาจากต่างอำเภอ เด็กคนนั้นเป็นเด็กช่างพูด พูดไม่หยุดตั้งแต่มาถึง พูดเจ้ยแจ้วเสียงดังถามนั่นถามนี่ จนถึงตอนพระกำลังสวดก็ไม่หยุดพูด จนพ่อกับแม่ของเด็กคนนั้นต้องทำท่าจุปากให้ลูกพูดเบาๆจู่ๆเด็กคนนั้นก็ถามขึ้นว่า แม่ ทำไมพี่เขาไปนั่งอยู่ข้างบนนั้น แล้วก็ชี้ไปทางโลงศพ พระที่กำลังสวดอยู่ก็หยุดสวดเหมือนชะงักไป บรรยากาศในงานเงียบเหมือนเป็นช็อตฟิล แล้วพระก็สวดต่อแบบตะกุกตะกัก เด็กคนนั้นถามคำถามเดิมซ้ำๆแม่ ทำไมพี่เขาไปนั่งอยู่ข้างบนนั้น แล้วก็ชี้ไปทางโลงศพเหมือนเดิม นาลีที่นั่งอยู่ข้างๆก็เลยถามว่า พี่คนไหนลูก เด็กคนนั้นชี้ไปรูปหน้าศพแล้วบอกว่า ก็พี่คนนั้นไง ทุกคนในงานเริ่มเลิกลักหันมองซ้ายมองขวา พระก็สวดเร็วขึ้นเรื่อยๆพอสวดเสร็จท่านก็รีบกลับวัดทันที แขกทุกคนก็แตกฮือแยกย้ายกันกลับ นารีโมโหมากเดินไปที่รูปหน้าศพและบ่นให้นายเขียวยกใหญ่ จากนั้นก็ไม่มีใครเจอผีน้าเขียวอีกเลย ลุงของผมก็พูดติดตลกไปว่า ผีน้าเขียวกลัวเมียด่า กลายเป็นเรื่องเล่าขำขันในหมู่ญาติพี่น้อง ใครไม่เจอกับตัวคงไม่เชื่อหรอกว่าโลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริง ที่ผมเห็นน้าเขียวตอนนั้นก็เหมือนคนธรรมดา ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย ทั้งรูปร่างน้ำเสียง คำพูดคำจา ทุกอย่างเป็นปกติมาก ไม่คิดเลยว่านั่นคือผีเพราะตอนที่ยังไม่รู้มันไม่ได้น่ากลัวเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ